อน มึงก็ได้ไอ้เหี้ย ไอ้หัวหน้าหน่วยวาดรูป ลากร ก็กราบสวัสดีครับพบกับรายการเปิดโปร Channel อีกครั้งนึงนะคลิปนี้มาอยู่กับ challenge ที่เพื่อนผมมันไปคอมเมนต์ขอดาบแดง5เล่มทีครับก็คือกูเดี๋ยวกูเล่นให้แต่ว่ากูไม่ได้เล่นใน arena กูมาเล่นในมาลอดเลยเจอกูเหลี่ยมไปซะก็เซต item ผมจะออกประมาณนี้นะคือจะขึ้นดาบแดงมาชิ้นหนึ่งก่อนที่เหลือก็เป็นดาบเหลืองมาทั้งหมดก่อนแล้วก็ค่อยอัปเดตเป็นดาบแดงนะเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปหมดมันก็แบบ passive มันก็ได้แค่เล่มเดียวเนาะแล้วก็เอา damage มาก่อนดีกว่านะส่วนสำหรับใครที่เล่นเกมฟุตบอลมือถือนะก็ไปดูช่องเพื่อนผมได้นะก็โปรโมทให้มันหน่อยแล้วก็ไปคอมเมนต์บอกว่ามาจากพี่เปิดโปรครับอย่างเนี้ยมันก็คงจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะเอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าโอเค let's go now เอาล่ะครับตอนนี้ก็สับสนกันอยู่นะว่าใครจะไป roam ดีผมหรือบิดแจนะก็สุดท้ายก็ให้บิดแจ roam ไปละกันกูไป offlane ดีกว่าน้องสายหาตังค์นะไม่งั้นจะไม่รวย เราชนเลนกับเป็น ไอไม่ใช่อเลเตอร์ไอ้เหี้ยกูจะพูดอเลเตอร์แล้วแอคทีเราชนเลนกับแอคที เย็นเนาะ ช็อตนี้ฮะกูมีระเบิดนะน้องเรียบร้อย ไอ้สัสเอ้ยจะวัดกับพี่ละน้องโอ้โหแล้วระเบิดแผ่นนี้ปรับมาใหม่นะ cooldown เหลือแค่6วินะถ้าเราระเบิดในช็อตสุดท้ายแล้วเป็นอะไรที่แบบดีนะบอกเลย2 true damage นะทั้งป่าทั้งระเบิด หน่วยนะแต่เดี๋ยวมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมึงไม่เข็ดเหรอวะกูถามจริง แล้วกูมีระเบิดนะน้อง
You have defeated an enemy.
เรียบร้อยฮะอันนี้ผมรู้สึกว่าแบบซีซีฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะผมเลยออกรองเท้าตีไวมาเลยดีกว่านะ
An ally has been defeated.
โอ เคครับขึ้นดาบแดง เวล4แล้วน้องพร้อมเดือสโอ้โหเลนล่างแม่งน่าจะเดือดจนเดียวเรียบร้อยฮะป่าเราไปก่อนเพื่อน ไปฮะเดินไปโอ้โหเหมือนว่าเลนล่างมันจะไปสุดอะไรวะแต่ขนาดนั้นวะเราต้องไปช่วยหน่อยแล้วขอแวะเก็บเลือดก่อนเอ้ยจะได้ไม่เปลืองนะโอเคฮะดูเลยฮะเราต้องการหาตังค์เพื่อจะซื้อดาบแดงตั้ง5เล่มไอ้เหี้ยกูจะซื้อพอไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเกมนึงเนี่ย อันนึงก็ 3,000 แล้วไอ้สัส กูโดดแล้วไหมโดดแม่งเลย ปาดในพุ่มโอ้โหดูดไม่โดนนะเลยปาดไม่ค่อยแรงโอ้โหมันปาดเราคืนว่ะไอ้เหี้ยมันดูดเลือดเราคืนแล้วไงใครแคร์ ตายนะตายนะตายนะไม่กลับตายนะ นี่ ทำไม flicker มั้งนะเมื่อกี้คือดูดปาดแล้วก็ระเบิดคือตายแล้ว ไม่โดดเข้ามานะ เก็บเลือดแป๊บเอาละครับเหมือนเพื่อนจะมา gank lane เราตั้ง 2-3 คนนะไอ้เหี้ยไปละเต็มที่เพื่อนเดี๋ยวกูเอา creep ก้อน สวยงาม ไปเอา creep กลางดีกว่านะ บนเนี่ยมันยังไม่4 นาทีเลยมึงรีบตีไปไหนวะ แลนขึ้นไปแล้วนะ ตีปูแป๊บโอเค ไปฮะเราไปล่างกันดีกว่านะคอตัด wave เราละ โอ้โห buff แดงหายแล้วน้องเห็นไหมมึงมัวแต่ลีลาไม่มาฟาร์มอ่ะ เฮ้ยโดดเลยไหม โดดแม่งเลยดักทางตึงๆโอ้โหเออว่ะจับได้ว่ะ ระเบิด last shot โอ้โห ก็ยังได้อยู่ครับถึงแม้ระเบิดเราจะไม่ reset cooldown นะแต่ว่า60วิผมก็มองว่ามันแป๊บเดียวนะเฮีย ไม่นานนะ ปาดเลย เอาฮะไปเลนบนกันต่อ
ที่พวกตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยตอนนี้เราแบบโคตรรวยนะได้ดาบเหลืองมา2เล่มแล้วนะก็คือก็แรงอะนะผมว่าเราค่อนข้างจะรวยนะต้นเกม เอาฮะมากดดันเลนบนต่อคืออะไรคือนางคอสคือไปเล่นล่างไม่ได้หรอโอเคมาเล่นบนก็ได้เพื่อนจัดไป ช็อตนี้ต้องเอาแล้วนะ เฮ้ยมึงอันตีเลยเหรอไอ้เหี้ยเลือดจะไม่ลดเลย
ป้อมเลนกลางของเรา
ป้อมไม่ตีว่ะโทษที ไปน้อง เดือกูโอ้โหไม่ทันไอ้เหี้ย แลนมานะ แล้วไงใครแคร์ตีคลิปก่อนนะ อ้าวไอ้เหี้ยนาคอส เหี้ยงวะ ไปทำอะไรตรงนั้น ทีหนึ่ง เฮ้ยตายนะตายนะกูแรงมากนะกูแรงมากนะรองเท้าตีไวนะรองเท้าตีไวนะระเบิดนะเฮ้ยไม่โดน เรียบร้อยแล้วกูเรียบร้อยแล้วซิกแซกว่ะ ซิกแซกโอ้โห ไม่รอด โอเคครับหลังจากที่ระเบิดไม่โดนมานะเราเฮ้ยเราได้ดาบแดงแล้วโอ้โหเพิ่งแบบ6 นาทีเองนะ5 นาที6 นาที โอ้โหไอ้เหี้ยรู้สึกว่าตานี้ป่าเราจะอ่อนๆไงไม่รู้นะ เรียบร้อยฮะเหมือนเลนโบจะมีประเด็นกูมาแล้วว่ะ โดดเลยไหมโดดไปเลยไอ้เหี้ยโดนอยู่ ยังไงดีโอ้โนขอสักตัวโอ้โหไอ้เหี้ยปาดไม่ทัน โอ้โหไอ้เหี้ยกูเพิ่งเกิดมาแม่งเมื่อกี้ร่วงอีกแล้วไอ้เหี้ย ต้องไปกันบนกันนะไปเลยเพื่อน โอ้ยสัตว์ขับรถเหี้ยอะไรเนี่ยขับรถเป็นปะเนี่ย ระเบิดตุ้ม เรียบร้อยฮะไม่ยากเย็นนะโอ้โหเลนกลางมาอีกแล้วมันบุกอะไรเยอะแยะ โดนเลย เหี้ยไม่โดนปาดตึงๆไม่เหี้ยแม่ง flicker ว่ะ ไม่ถึงแล้วกู slow อะไรไม่รู้ลากอย เฮ้ย กันหน่อยกันหน่อย โอ้ลาวิว50เหี้ยเป็นไปได้ ระวังระบำเพลิงกำลังจะมา <laughs> ไอสัตว์มึงไม่ใช่ทันจิโร่มึงมันก็แค่หัวหน้าหน่วยที่วาดรูปได้ โอเคครับเกิดมาแล้วนะหลังจากที่โดนฝ่ายตรงข้ามมันแบบระบำพงระบำเพลิงที่อะไรตั้งที่ไม่มี skin มานะเอ้าไอ้สัตว์กูเจอมึงแล้วไปเลย let's go now น้อง ยัดเคดิฟวะโดน สวย กูเอามึงก่อนนี่แหละไอสัตว์ไอหัวหน้าหน่วยวาดรูป โอ้โหไอเหี้ยชิบหายแล้วไอเหี้ยรองเท้ากูยิ่งกากๆอยู่ด้วยไอเหี้ยเอ้ย โอเคครับเกิดมาอีกแล้วนะก็เพื่อนๆอาจจะเบื่อวิวทิวทัศน์นี้นะคือแบบเดินมาจากบ่อยแล้วแต่ว่าตอนนี้กูต้องโดดแล้ววะ มึงแบกส้นตีนเหรอแบกทีมเหรอมึงแบกทีมเหรอ shutdown ไปแล้วนะได้เงิน550ก็โอเคนะ แลนมา ทันไหมวะไอ้เหี้ย ต้องเดินหลบนะช็อตนี้เขาเช็คปุ่ม ไอ้เหี้ยกูไม่รอดว่ะ ชิบหายแล้วเอ้า ไอ้สัตว์ โดนกูโบกไปดี โอ้โหไอ้เหี้ยเมื่อกี้อันนี้คือช็อตปาฏิหาริย์มากเลยนะผมนึกว่าผมจะตายไปซะแล้ว เอาวะ <laughs> ได้ช็อตเมื่อกี้ไปก็คือแบบเอ้ยความมั่นใจมาเต็มแล้วนะก็คือลุยเหมือนตรงกลางเพื่อนเรามันกระจุกนี้มันจะมีประเด็นหรือเปล่าอุ้ยเฉียดนะ เขาต้องมาอยู่ตรงกลาง สักทีปะล่ะโอ้โหเหี้ยไม่โดนโดนน่าจะสะดุ้ง เม็ดใหม่นี่ผมค่อนข้างจะแบบเดินติดหินบ่อยนะเหี้ยไม่รู้เป็นเหี้ยเลยเหรอเอ้ยเดี๋ยวนะ สักทีปะล่ะไม่โดนฮะ เหี้ยชิบหายแล้วกูโดดวืดปะ สักทีก่อนตายแล้วกันโอ้น้องเอามัน โอ้โหลบมาโอ้โหทีมกู โอเคครับตัดผ้ามาก็คือบาเล็กแตก แล้วเพื่อนเราก็แตกไปเลยนะป่าเราก็แตกไปอีกแล้ว ไอ้เหี้ยตันเป็นวัน ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วทีเดียวฮะ โอเคตายแล้ว เฮ้ยเคลียร์ล่างนะ โอเคฮะเนี่ยเราต้องไปเคลียร์กลางต่อนะช็อตนี้ สวย ตอนนี้สกอร์ค่อนข้างห่างนะเป็น17-31นะเหี้ยฝั่งเขาแม่งไป30กว่าตัวแล้วเหี้ย โคตรจะเสียเปรียบ เอ้ยเพื่อนเอาไปบัฟแดงน้องเดี๋ยวพี่ดักนี่เอง ถ้าโชคดีเราเขาเดินมาน่าจะได้สักตัวนะ แต่น่าจะไม่ได้แล้วนะ ไปดีกว่ากูเคลียร์คีฟ เอ้าไอ้เหี้ย เมดตายเหี้ยมึงตายได้ไงเนี่ยเมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยโอ้ ทีมฮัลโหล ฮะ เอ้าไอ้เหี้ยนาคอตายอีกแล้วถอยมาเพื่อน มึงก็ได้ไอ้เหี้ย ไอ้หัวหน้าหน่วยวาดรูป ลากอน เอาไอ้เหี้ยชิบหายแล้วทีมตายหมดโอ้โห แล้วกูก็โดดไปด้วยแล้วนะ เคลียร์ไงเนี่ย อย่างน้อยถ้า carry เขาตายผมน่าจะอาจจะสู้ได้ก็ได้นะเรียบร้อยฮะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับมาลอด item set แบบนี้ก็เพื่อนๆก็พิจารณาดูกันว่าแบบมันสามารถเล่นได้หรือเปล่าหรือว่าออกอย่างอื่นจะดีกว่าก็อันนี้เป็นแค่คอนเทนต์สนุกๆนะที่แบบทำให้คนดูดูที่แบบ request มาก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยนะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะ ขอบคุณครับ